ครับสวัสดีครับอาร์ตนะครับนะฮะเจ้าของช่องนะครับ ART SOONTEEN นะครับวันนี้ก็เรามากับเราจะมารีวิวตัว นี้นะฮะเป็น ซี พี ยู นะครับอันนี้ซื้อมือสองจาก Shopee มาเราก็เลยรู้สึกว่าเออซื้อมาแล้วก็ใช้ได้ไปประมาณ สี่ห้า เดือนแล้วเราก็รู้สึกว่ามันโอเคใช้ได้แล้วก็แบบ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็เลยรู้สึกว่าเอองั้นจับมารีวิวดีกว่าเพราะว่าเราเปิด YouTube เนี่ยไปดูเรื่องคอมเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันจะมีแบบพวกแบบรีวิวแบบซื้อคอมจาก Shopee จาก Lazada จากแอปต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าอันนี้เราซื้อมาแล้วเราก็ใช้แล้วเราก็รู้สึกว่ามันไม่ได้มีปัญหามันใช้งานได้มันโอเคมันเสถียรเราก็เลยเอามารีวิวให้ดูนะครับกับตัวนี้นะฮะชื่อว่า Dell Optiplex เก้าศูนย์สองศูนย์ เอฟ เอฟ นะครับซึ่งตัวเนี้ยเราต้องบอกว่าเราซื้อมาจุดประสงค์เราไม่ได้ซื้อมาเล่นเกมไม่ได้ซื้อมา นู่นนี่นั่นแบบที่เอออาจจะแบบเด็กๆเขาซื้อนะคือเราอ่ะอย่างที่รู้ๆว่าเราอ่ะเป็นคนที่ทำ Home Assistant นะครับเป็น Home Automation ของตัวเองใน Server ซึ่งเมื่อก่อนเราจะใช้อยู่ใน เอ็น เอส อยู่ในพวก เอ็น เอส นะฮะพวกแบบ Network Storage นั่นแหละเออเราช่วงหลังก็บวกกับการที่เรามาทำ Plex Server แล้วก็มาทำ Emby Server ดูหนังเองในบ้านเราเลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นน่ะเราซื้อตัวเบาๆเล็กๆเป็นมือสองละกันมาสักหนึ่งตัวเพราะมันไม่จำเป็นที่จะต้องไปถึงแบบ Gen สิบ Gen สิบเอ็ด Gen สิบสอง เป็น Core i สูงๆอะไรอย่างเงี้ยเราเลยรู้สึกว่าเราอ่ะใช้มือสองแล้วกันก็เลยอ่ะพอคิดเนี่ยพวกนี้ก็เหมือนรู้นึกเนาะ อ่ะมันก็เด้ง suggest ขึ้นมาแล้วก็มาดูตอนแรกดูไว้เป็น ไอ สาม ก่อน ไอ สาม แล้วก็ดู ซี พี ยู เป็น Gen สาม ซึ่งราคามันก็จะถูกกว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็แบบ อ่ะเดี๋ยว คือเราเอามาใช้ทำพวก Home Assistant นู่นนี่นั่นซึ่งเท่ากับเราจะต้องเอามาทำ Virtualization นะครับซึ่งเราจะต้องเอามาจำลอง คือการจำลอง Windows จำลองจำลองจำลองออกมาซึ่งมันจำเป็นจะต้องใช้ core ของ ซี พี ยู ที่ อ่าหารแบ่งแบ่งแบ่งกันไปเราก็เลยรู้สึกว่าอ่าถ้า Gen สาม ตอนแรกดู Gen สอง ด้วยมั้งคือถูกๆแบบ สองพัน กว่าบาทแบบตอนแรกดูรีวิวไงดูรีวิวใน YouTube ก็แบบโหยคอมถูก สองพัน อะไรอย่างงี้พันกว่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปดูแล้วก็รู้สึกว่าถ้าสมมุติเราจะใช้เราใช้ Gen ไหนในราคาที่แบบ เออชิลๆของเราได้เราก็เลยดูว่าตอนแรกเป็น Gen ถ้า Intel Gen Gen สาม ก็จะเป็น สามสองศูนย์ศูนย์ เนาะมันก็จะบอกว่ามีกี่ core มีกี่ thread นะฮะมันก็คือถ้า ไอ สาม เนี่ยมันจะมีสอง core สี่ thread เพราะฉะนั้นเราเอามาจำลองสองตัว ก็เริ่มจะแบบในความรู้สึกในความรู้สึกที่คิดตัวเองนะก็คือไม่พอเพราะว่ามันมีแค่สองเพราะฉะนั้นมันจะจำลองเพิ่มได้แค่หนึ่งเราก็เลยรู้สึกว่า ไอ สาม เป็นตัวเลือกที่เราจะต้องตัดทิ้งเราก็เลยไปดูที่ ไอ ห้ ราคาก็จะขยับขึ้นมาอีกประมาณพันกว่าบาทเนาะแล้วก็พอเรามาดู ไอ ห้า ขยับขึ้นมามันกลายเป็นสี่ core สี่ thread เนาะพอมันเป็นสี่ core สี่ thread แล้วเนี่ยเรารู้สึกว่า เออมัน มันโอเคอ่ะมัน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 เพียงพอแหละสำหรับสิ่งที่เรากำลังมองหาสี่ core สี่ thread สี่ core สี่ thread ถ้าแบ่ง อ่า ซี พี ยู ไปหนึ่ง หนึ่ง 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 มันก็จะได้ในความคิดนะก็คิดว่ามันน่าจะได้สี่ใช่ไหมสี่ปุ๊บ Windows อยู่แล้วก็หนึ่งไปก็ก็น่าจะจำลองได้อีกสักสามเราก็จะได้ทำแบบ อ่าเอามารวมกันไว้เลย เราจะได้จับทั้งอ่า Home Assistant Plex แล้วก็ มีจริงๆมี Elast มี Elastix ด้วยเป็นการเก็บเบอร์โทรศัพท์ทั้งหมด ที่โทรมาในบ้านนะครับพอเราดูแล้วเราก็ไปหาร้านและเราก็ดูร้านส่วนมากเวลาเราซื้อของเราจะดูจากร้านแนะนำด้วยแล้วก็ดูจากร้านที่คนแบบเออดูว่าซื้อเยอะด้วยดูรีวิวด้วยเอามาหลายๆอย่างมาหันหันถั่วๆกันให้ได้ร้านที่ราคาดีที่สุดแล้วกันเนาะเออเราก็ไปเจอร้านหนึ่งใน Shopee นะฮะก็เป็นร้าน On Computer นะครับชื่อร้านเขาเนาะเราก็เลยกดเข้าไปก็จะอยู่ rate ประมาณแบบ สี่พัน ประมาณนั้นนะบวกลบแต่ทีเนี้ยมันก็จะมี option ว่าเป็น เอส เอส ดี เราจะเอา เอส เอส ดี ในความจุเท่าไหร่อ่าตอนแรกตอนแรกเลยเนี่ยน่าจะประมาณ สี่พัน หน่อยๆมั้งหรือ สามพันเก้าร้อย หรือ สี่พัน หน่อยๆนี่แหละมันจะเป็น ไอ ห้า Gen สี่ นะครับแล้วก็แรมสี่กิกนะแล้วก็เป็น เอส เอส ดี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด หนึ่งร้อยยี่สิบนะตัวเนี้ยซึ่งพอเราจะซื้อเนี่ยเราก็ให้เขาอัปเกรดแรมเป็นแปดกิก อ่ะเพราะว่าเรารู้สึกว่า สี่เนี่ยถ้าเอามามาทำจำลองเนี่ย no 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 I think no no แน่นอนนะฮะก็เลยอ่ะโอเคงั้นเปลี่ยนเป็นแปดกิกนะครับทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นสเปคอยู่ที่ ซี พี ยู เป็น Core ไอ ห้า Gen สี่ นะฮะ ดี ดี อาร์ สาม สี่กิกนะครับแล้วก็เป็น เอส เอส ดี หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งตัวนะครับแล้วก็ลง Windows สิบ บวกโปรแกรมพื้นฐานรับประกันหนึ่งเดือนนะฮะ อ่าแล้วก็เขียนมาว่าเปิดเครื่องเร็วยี่สิบวินาทีอันนี้ก็ไม่รู้ไม่เคยนับเหมือนกันเพราะว่ามันอยู่ในนี้เราไม่ได้สนใจเรารีโมทมาดูแค่เวลามีปัญหาเนาะ อ่าแล้วก็เขาก็เปลี่ยนฐานเมนบอร์ดเปลี่ยน ซี พี อ่าเปลี่ยน อ่าซิลิโคน ซี พี ยู ให้เนาะเราก็เลยซื้อมานะครับเพื่อเอามารัน สิ่งที่เราได้พูดไปนะฮะเดี๋ยวเราจะ มาเปิดให้ดูกันว่าด้านในเนี่ยเป็นยังไงสะอาดสะอ้านอะไรยังไงแล้วก็ทุกอย่างตรงไหมนะครับให้ดูกันเนาะป่ะเดี๋ยวไปดูกันอ่ะเดี๋ยวให้ดูก่อนตรงนี้ตรงนี้ก็คือด้านหน้านะครับตัวนี้จะมีด้านหน้าจะเป็น ดี วี ดี ROM นะฮะซึ่ง ดี วี ดี ROM เนี่ยไม่รู้เอามาทำไมเหมือนกัน <laughs> กำลังคิดอยู่ว่าจะเปลี่ยนเป็นฮาร์ดดิสก์นะครับเพราะว่า เออเดี๋ยวไปเล่าในตอนที่เปลี่ยนเป็นฮาร์ดดิสก์แล้วกันว่าทำไมแล้วก็มีเนี่ย ยู เอส บี นะฮะน่าจะเป็นสองมั้งเออน่าจะเป็นสองแหละไม่ใช่สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ตัวแล้วก็มีหูฟังแล้วก็มีไมค์อยู่ข้างหน้านะครับตาม ตามปกติเลยนะฮะแล้วด้านหลังนะครับก็จะเป็นแบบ ด้านหลังนะฮะก็จะมี My Mouse นะครับแล้วก็อันนี้เป็น Display Port ปะเออมั้งไม่รู้ไม่ไม่ไม่เคยใช้นะฮะอันนี้ เนาะสองตัวนี้ สองตัวนี้น่าจะเป็นแบบ Display Port ไหมแล้วก็เป็นแบบพอร์ต จอพอร์ตปรินเตอร์ปะเออแล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกแล้วก็มี ยู เอส บี อีกมี ยู เอส บี สาม ยู เอส บี สอง อีก หกตัวซึ่งอันนี้น่าจะเป็นสามเนาะสองตัวแล้วก็ธรรมดาอีกสี่ตัวแล้วก็การ์ดแลนแล้วก็หูฟังหูฟังแล้วก็จอ นะฮะต่อจออันนี้ ไอ โอ คือเนี่ยพอร์ตจะมีประมาณนี้พอร์ตทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้นะครับซึ่งอันนี้ไม่ได้ศึกษาละเอียดไม่รู้ว่า อันนี้ไม่ได้ศึกษาละเอียดแล้วก็ไม่รู้ว่ามันเป็นพอร์ตพวกบนบนเก่าๆอ่ะมันใช้ทำอะไรเนาะแต่ว่าเออมี ยู เอส บี แล้ว ยู เอส บี เยอะมาก ยู เอส บี ทั้งหมดเนี่ยเท่ากับสิบตัวดอกแยงกันหุ่นตะเหลือกเหมือนกันนะเออแล้วก็มีแลนแล้วก็มีนู่นนี่นั่นเนาะอืมอันนี้ข้างหน้าข้างๆนะครับข้างหน้าก็สะอาดสดใสดีนะฮะมาเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่า โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มแกะนะฮะดูว่าด้านในเป็นยังไงรุ่นเนี้ยแกะง่ายคือเดลอ่ะหนึ่งอย่างคือเวลาการแบบ การจะแกะเครื่องของเขาเนี่ยมันดีตรงที่ว่ามันไม่ค่อยได้ใช้สกรูมันไม่ค่อยได้ใช้น็อตมันเหมือนแบบใช้มือดึงกึกกักกึกกักมันแบบการประกอบดูมีจริตจักก้านในการแบบเออในการในการที่จะแบบเปิดอ่ะอ่ะเดี๋ยวเราจะเปิดเปิดง่ายๆก็คือเนี่ยดึงปุ๊บ แล้วก็ดึงขึ้นมาอย่างนี้เลยนะฮะอันนี้คือฝานะครับ นะเปิดมาข้างในก็คือสะอาดสะอ้านมาอยู่แล้วนะฮะด้านในคือเขาทำความสะอาดมาให้เราเรียบร้อยแล้วทุกอย่างจะดูแบบสะอาดสะอ้านมากเลยนะครับนะตรงนี้เครื่องมานะครับไม่มีอะไรเลอะเทอะ เนาะอันนี้จะเห็นไหมเนี่ยเปิดแกะง่ายนะครับอันนี้ก็เป็น ดี วี ดี ROM นะครับก็ใช้มือนะฮะกดแล้วก็ดึงออกมา เนี่ยกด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 ไปเดี๋ยวมันก็ออก อ่ะเนี่ยถอดได้แล้วหนึ่งตัว ดี วี ดี ROM ง่ายไหมแล้วก็ดึงปลั๊กออก นะครับเนี่ยก็จะมี ดี วี ดี หนึ่งตัวนะครับแล้วก็มี เอส เอส ดี นะฮะหนึ่งร้อยยี่สิบเป็นของ Pioneer นะครับ เนาะเนี่ยแกะง่ายแกะไม่ยากเลยนะฮะ ก็อันนี้ก็ อึ๊บเนี่ยแกะขึ้นมาเปิดขึ้นมาแล้วก็ปกติอ่าชิ้นนี้น่าจะเป็นฮาร์ดดิสก์นะครับที่มันจะอยู่ในนี้เนาะแต่ว่าอันนี้ไม่ได้ใส่มา เนาะไม่เป็นไรแล้วก็อ่ะก็จะมีแรม นะครับสองตัวนะฮะสี่กิกวิ่งเป็น dual นะครับก็เป็นเอ้ยแปดกิกก็เป็นสี่กับสี่นะฮะแล้วอันนี้ก็เป็น ซี พี ยู นะครับขออนุญาตไม่แกะนะฮะเพราะว่าเออไม่น่าไม่น่าจะไปนั่งถอดมันออกมาหรอกเนาะอ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ เครื่องที่ได้เอามาทำเป็นการรัน Server นะฮะซึ่งก็จะตรง ตรงตามที่ซื้อคือการที่ดูว่าตรงไม่ตรงด้วยเนี่ยเพราะว่าเหมือนว่าในออนไลน์เนี่ย ก็จะชอบมีแบบว่า เออสเปคไม่ตรงบ้างนู่นนี่นั่น something บ้างอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็เลยรู้สึกว่าเออถ้าจะซื้อมันก็ต้องเช็คนิดนึงนะครับซึ่งตัวนี้ก็ได้มาแบบว่าโอเคไม่ได้แบบว่า ก็ใส่ให้มันลงล็อกมันก็จะใส่ง่ายถอดง่ายประมาณนั้นนะครับก็อันนี้ก็เสียบเข้าไปเหมือนเดิม เนาะ นี่นะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับเครื่อง นี้ นะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูแล้วกันว่าข้างในเนี่ยจะเป็นอะไรบ้างแล้วตอนนี้ก็รัน อะไรไว้บ้างเนาะเพื่อที่ให้ดูว่าสมรรถภาพมันก็พอกับการที่เราจะทำงานแล้วนะครับป่ะเดี๋ยวไปดูกัน ตัวเครื่องที่เขาให้มาก็เป็น นะฮะเป็น Intel นะครับนี่นะฮะ ไอ ห้า แปด กิกนะครับตึ๊ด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 ตามที่ ได้เคลมไว้นะฮะตามนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะ อ่ะเปิดให้ดูว่า อืม เอาอย่างนี้แล้วกันนะครับเพราะตอนนี้เราใช้การ อันนี้เราอัดจาก วี เอ็ม เข้ามานะอ่ะเราก็ รันนี่ที่บอกก็คือรัน Home Assistant นะครับแล้วก็รัน Elastix นะฮะ อืม ซึ่งเนี่ยคือรันสองตัวแล้วแต่ละตัวเนี่ยก็แยกเป็นหนึ่ง ซี พี ยู หนึ่ง ซี พี ยู นะครับตามนั้นนะแล้วก็รัน Plex Server นะครับ Plex ก็จะเป็นนี่ก็เปิดอีกนะฮะ ไม่ได้เปิดไฟสีเอา นี่นะครับแล้วก็มีการลงแบบ อ่า ตัว Emulator ของ Android ด้วยเพื่อที่จะไว้ถ่ายทอดห้องเสียงจาก Clubhouse อีกทีนึงอะไรอย่างนี้นะฮะ นี่ก็นี่ประมาณนี้นะครับก็จะเป็นเนี่ยลง Plex ไว้ด้วยอะไรอย่างนี้นะครับซึ่ง เครื่องก็จะวิ่งอยู่ ไม่เท่าไหร่นะฮะ เราจะ ส่งคำคีย์ลัดไปเป็น Task Manager นะฮะอันนี้เราใช้ AnyDesk นะฮะปึ๊บ Performance นะครับซึ่งจะดูว่าเนี่ย ซี พี ยู มันรันแบบ เจ็ด แปด เบาๆเบลๆนะครับซึ่งใช้งานได้ใช้งานสบายใช้งาน คือณตอนนี้คือมันใช้งานได้ใช้งานสบายเลยนะครับแล้วก็รัน Home Assistant นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยสบายเลยนะฮะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะก็มาแนะนำให้ดูกันว่าเครื่องมือสองนะครับซึ่งเราก็สามารถซื้อมาใช้แบบ ถ้าเราเอามาทำงานไม่ได้เอามาเล่นเกมนะฮะสบายๆนะครับสำหรับ ราคาครึ่งหมื่นอ่ะเอาประมาณ ห้าพัน เพราะว่าได้มาก็ สี่พัน กว่าบาทแต่ตอนนี้ก็อาจจะลงแล้วเพราะว่าซื้อมาประมาณแบบ สี่ห้า เดือนแล้วเออ ก็ลองไปหากันดูนะใครอยากจะเอามาทำ Home Assistant อะไรอย่างเงี้ยไฟมันอาจจะ กินมากกว่าตัวเล็กแบบ Epson อะไรนะเอไอเอกวาดอร์ อะไรวะสักอย่างในตัวเล็กๆอ่ะที่มันมันจะใช้บอร์ดของอ่าโน้ตบุ๊กตัวนั้นก็ได้นะตัวนั้นก็เห็นว่าคนใช้เยอะเหมือนกันแต่ว่าถ้าเป็น ซี พี ยู ที่มันเป็นแบบโน้ตบุ๊กมันก็อาจจะประสิทธิภาพ something like that นะเออก็ลองลองหากันดูนะครับว่าเปรียบเทียบดูว่าใช้ตัวไหนอะไรยังไงดีกว่ากันนะครับประมาณนั้นดีกว่านะเออใช้แบบที่ตัวเองใช้นะฮะวันนี้ก็ฝากช่อง ART SOONTEEN ไว้ด้วยนะครับซึ่งคราวหน้าอาจจะมาทำไปในแนวไหนก็ไม่รู้ครั้งที่แล้วมาเป็นแนวคาราโอเกะคราวนี้มาเป็นแนวแบบว่าทำเอ่อเอาคอมมา run แบบ Server ในบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะฮะคราวหน้าไม่รู้จะเป็นอะไรอีกนะครับเดี๋ยวไว้รอดูกันนะครับแค่วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับบ๊ายบาย